เมตร
สวัสดีค่ะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ฉันชื่อโสภีสอนเพ็งเป็นผู้ดูแลผู้พิการ
2 เมตร ที่คลื่นตะวันตก
ผู้พิการนี่เป็นปู่ชื่อทองสูนโสดา
ฝนฟ้าคะนองประมาณ คลื่น สูง
เลามาอยู่นำก็ สามีไปเฮ็ดงานก็เลยได้ดูแลอยู่บ้านจ้า
ได้ทุนมาจากบริษัทโพรเกรส เซอร์วิส ซัพพอร์ท จำกัด และมูลนิธินวัตกรรมทางสังคม ได้ทุนมาเฮ็ดโรงเรือนเลี้ยงไก่ ไก่เนื้อ ไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงปลา ปลูกผักจ้า ได้งบประมาณมาก็มาเลี้ยงไก่ไข่ ไก่ไข่นั่นก็เลี้ยงประมาณ 55 ตัว แล้วก็พอได้ไก่มานี่เพิ่นก็บอกว่าให้ไก่นี่อยู่ประมาณเดือนหนึ่งมันสิไข่ ช่วงนั้นก็คือเลี้ยงหัวอาหารอย่างเดียวจ้ะ คือบ่ทันได้ให้กินผัก แต่ว่าเลี้ยงได้ประมาณ 3 อาทิตย์ก็ฝึกให้แกกินผัก พอจะแกกินผักเริ่มรู้เรื่องแล้ว ก็คือว่าเฮาสิได้ ต่อไปข้างหน้าเฮาสิได้ลดงบประมาณหัวอาหาร หัวอาหารถุงหนึ่งนี่ก็ประมาณ 500 กว่าบาท แล้วเวลาเลี้ยงส่วนมากไก่น่ะ เขาสิตะกะเวลาเฮาให้หัวอาหาร หรือว่าเปลี่ยนหัวอาหารดู๋ เขาก็สิบ่ไข่เด้อค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนี้ไก่ก็ไข่ได้ประมาณ 40 กว่าฟองต่อมื้อ ระหว่างไก่ 55 ตัวเนาะค่ะ แล้วมาเรื่องของไก่บ้านเด้อค่ะ ไก่บ้านนี่น้อยกว่าไก่ไข่อยู่ เลี้ยงประมาณ 50 โต แต่ไก่บ้านสิเลี้ยงง่ายกว่าไก่ไข่ เพราะว่าเอาหยังให้กินเขาก็กิน ก็สิบ่ค่อยเปลืองหัวอาหารเท่าใด ก็ให้กินผัก กินข้าวปลา กินหยัง แต่ว่าไก่ระหว่างที่ไก่ไข่ ไก่ที่มันผสมพันธุ์นี่คือมันไข่นี่คือเฮาต้องแยกออกจากไก่ที่ไก่ผู้หรือไก่หนุ่มทั้งหลาย เพราะว่าเขาสิไปเคลียร์ฮังกัน แต่ว่าช่วงที่ปัจจุบันนี้ก็คือเหลือบ่หลายค่ะ เพราะว่าทั้งกินทั้งขายไปนำแน่แล้ว การขายไก่บ้านนี่ก็คือขายโลละ 100 ค่ะ ตัวหนึ่งก็ประมาณโลครึ่งหรือ 2 โล ก็ขายอยู่กับคอกนั่นล่ะค่ะ คันเกิดมีผู้อยากมาซื้อ เพิ่นก็มาย่างมาถามว่าขายบ่ เฮาก็ว่าขาย เฮาก็เอาออกมาชั่งให้เพิ่น งบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็เอามาเลี้ยงปลา ที่แรกก็เตรียมพื้นที่เลี้ยงปลาก่อนนี่แหละ คือเลี้ยงปลานี่คือสามกระชัง แต่ว่าอันนี้เลี้ยงปลา ปลานี่ก็คือเอาเป็นซื้อแบบกระชังสำเร็จ เพราะว่าอยู่หั้นมีแต่ผู้เฒ่า ก็เลยบ่มีผู้ใดเฮ็ดซอย ก็เลยซื้อแบบสำเร็จก่อนค่ะ เฮ็ดเฉพาะที่ว่ามุงหลังคา แล้วก็ซื้อพันธุ์ปลามาลง เอามาลงที่แรกนี่ก็คือประมาณ 200-300 กว่าโต แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ได้ขายได้กินแล้วค่ะ เพราะว่าต่อมาก็ซื้อตัวน้อยมันมาลงอีก งบประมาณส่วนที่เหลือ ที่ว่าเฮากินไปนำแหน่ ขายไปนำแหน่ ก็ขายประมาณโล 70 บาท กิน แต่ว่าส่วนมากลูกชายกับลูกสาวสิกินอย่างดี ก็เลยบ่ค่อยได้ขายปานใด ส่วนมากมีแต่กินในครอบครัว ปัญหาของการเลี้ยงปลานะคะส่วนมากสิได้เปลี่ยนน้ำดู๋เพราะว่า ปลานี่เราให้หัวอาหารนี่น้ำสิเหม็นไวประมาณอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนอยู่2เที่ย คันเปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเติมน้ำใส่หลายคือ งบประมาณคือเราเสียเงินเฉพาะค่าน้ำมันก็หลายอยู่แต่ว่านี่แหละคือปัญหาของการเลี้ยงปลาแต่ว่าคันเลี้ยงแล้วก็คุ้มเพราะว่าเราได้กินได้อย่างในครอบครัว แล้วก็ได้ขายส่วนหนึ่ง น้ำเสียที่ปล่อยออกจากบ่อปลานี่ก็คือปล่อยลงใส่ต้นไม้แล้วก็รดผักค่ะนี่คือการบำบัดน้ำอันของปลาที่เราถ่ายออกจากอ่าง
บาท50 ตังค์อันนี้เอามาตายไปแล้ว6 ตัว400เหมือนกัน100 บาท
ทั้งหมดนี่บ่อรวม
แค่นี้
เป็นอันนี้ไป
อันนี้นาฝนก็เลยบ่ทันได้มีผักลงบ่ได้ค่ะเพราะว่าเคยปลูกอยู่หอมป้อม คือปลูกมันขึ้นมามันถือฝนมันก็เปียแม่จ้ะแต่ว่าอันนี้มันทนกว่าหมู่
ก็งบประมาณอีกช่วงหนึ่งก็เอาลงมาปลูกผัก แต่ว่าช่วงนี้มันหน้าฝนมันปลูกบ่ได้มันปลูกได้แต่ผักบุ้งเพราะว่าผักบุ้งมันทน การเปียการเน่าก็เลยปลูกได้แค่ที่ว่าเรากินผักบุ้งแล้วก็ที่เหลือก็ให้ไก่นำค่ะ หลังจากที่ได้รับทุนมาแล้วก็เฮ็ดให้ครอบครัวดีขึ้นนิดนึงหนึ่งคือเราบ่ได้ซื้อกับข้าวหลายสอง แล้วลูกที่เคยกินไข่หลายๆนี่เขาก็คือว่าเขามีไข่กินเองก็คือมันสิลดประมาณช่วงพวกนี้ลงไปค่ะแต่ว่า แล้วการคนพิการน่ะก็เริ่มดีขึ้นหน่อยนึงเพราะว่าเราสิเริ่มรู้จักว่าเฮ็ดเวียกนำลูกไผ่แต่กี้นั่นเรามีแต่กินยาแล้วก็มีแต่นอนนอนแล้วก็กินยาเพราะว่าเราเป็นคนพิการทางสมองบัดนี้พอจะมีงานมาเฮ็ดก็บอกเรามาถอนหญ้าแหน่พอมาเสียหญ้าแหน่มาเก็บผักแหน่สิเราก็เฮ็ดซอยได้จ้ะแล้วมาเกลี่ยไก่จังซี่เราก็เฮ็ดซอยได้แล้วคือบอกง่ายๆว่าคือเราไข้ขึ้นกว่าเก่ากว่าแต่กี้แต่กี้เรามีแต่นอนอย่างเดียว ขอขอบคุณบริษัท โพรเกรส เซอร์วิส ซัพพอร์ต จำกัดและมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมมาตรงนี้ด้วยเด้อค่ะเพราะว่าเราได้รับทุนตรงนี้มาแล้วมันเฮ็ดให้เราเนี่ย ความรู้สึกหรือว่าการใช้ชีวิตน่ะง่ายขึ้นหรือว่าดีขึ้นกว่าเก่า ห่างกันกับแต่กี้เพราะว่า แต่กี้มันมีอิหยังมันก็จกเงินจกเงินอย่างเดียวอันนี้ก็ยังว่าพยายามบ่มีหยังก็ได้มาเอาในนี้ไปใช้ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มีส่วนนี้เข้ามาในครอบครัวขอขอบคุณค่ะ